ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะนำเสนอวิธีการ รีเซ็ต เกียร์ออโต้อย่างที่อาจารย์ธเนศเสนีวงศ์ณอยุธยาท่านเรียกนะครับ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยการรีเซ็ตอันนี้ เรารีเซ็ตหลายอย่างในเวลาเดียวกัน นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเริ่มกันที่ปิดอุปกรณ์อะไรทุกอย่างแล้วก็ดับเครื่องให้เรียบร้อยนะครับเราทำในภาวะที่เครื่องยนต์เนี่ยร้อนปกติหมายถึง ตัว วาล์วน้ำเปิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็น push start นะครับเป็น push start แต่ก็เป็นเกียร์ธรรมดา ก็เป็นเคสที่ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะครับหลายท่านถามมาเกี่ยวกับว่า push start จะทำยังไง ก็ทำเหมือนกุญแจนี่แหละครับ ตอนนี้เราจะเริ่มด้วยการที่ push start คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาเวลา start แทนที่จะเหยียบเบรกกด push start เราจะเป็นเหยียบคลัตช์แทนนะครับอตอนนี้เราจะไม่ start เครื่องนะครับในขั้นตอนแรกเราจะเริ่มต้นทุกขั้นตอนด้วยวิธีนี้ก็คือหนึ่ง บิดกุญแจเปิดให้ไฟหน้าปัดโชว์ทุกดวงนะครับกรณี push start ก็กดสองทีนะครับ อีกทีนึงครับ ครับไฟหน้าปัดเนี่ยนะครับ ก็จะโชว์ทุกดวง นะครับอ่าแต่นี้ บางดวงก็จะดับ นะครับบางดวงจะไม่ดับจนกว่าท่านจะสตาร์ททีนี้ขั้นตอนทุกขั้นตอนเราจะเริ่มด้วยวิธีนี้นะครับอ่าตอนนี้ขั้นตอนที่หนึ่งเราเริ่มด้วยการ เหยียบคันเร่งสุดนะครับ เหยียบให้จมอ่าแล้วก็ยก เหยียบเบรกสุด แล้วก็ยก ครับเป็นอันเสร็จวิธีขั้นตอนแรกก็กดปุ่ม start เหมือนบิดกุญแจปิด นะครับ อีกทีหนึ่งให้มันดับดับหมดหรือยัง อ่าโอเคดับหมดขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่สองครับผมอ่ะกดให้ไฟหน้าปัดโชว์ อีกครั้งหนึ่ง อีกทีนะครับ อ่าโอเค อันนี้ขั้นตอนที่สอง ก็เริ่มเหมือนขั้นตอนแรกแต่ว่าขั้นตอนที่สองเราจะสตาร์ทคราวนี้สตาร์ทเครื่องนะครับเหยียบคลัตช์ให้จมในกรณีคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วเราก็กดปุ่ม start นะครับสตาร์ทเครื่อง อ่าใจเย็นๆนะครับรอให้รอบเครื่องเดินเบานั้นเนี่ย อ่านิ่ง นิ่งดีเสียก่อน นะครับทีนี้รอบเครื่องเดินเบาเนี่ย ถ้านิ่งแล้ว เราจะเร่งไปแช่ไว้ที่ สามพัน รอบสักสิบวินาทีเชิญครับ อ่าเลยนิดหน่อยไม่เป็นไรครับแช่ไว้ที่ สามพัน รอบนะครับ ค้างไว้ อ่าสิบวินาทีนะครับ อ่าไม่ค้างละ เลยหน่อยเลยหน่อยอ่าโอเค เอาละพอแล้วครับคราวนี้ปล่อยแล้วให้ รอบ รอบเครื่องลงมารอบเดินเบา จนนิ่ง จริงๆแล้วกรณีตรงนี้อาจารย์ธเนศบอกว่าให้ แช่ไว้ที่ สามพัน รอบเล็กน้อย แล้วก็ปล่อยท่านก็ไม่ได้ระบุเวลานะครับ อ่า ตอนนี้พอรอบเครื่องเดินเบานิ่งแล้วคราวนี้ดับเครื่องเลยครับ กดอีกทีให้ดับ ดับสนิทครับ ขั้นตอน ที่สามจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับซึ่งเราจะเครื่องยนต์เนี่ยจะเริ่ม calibrate ตัวเองนะครับซึ่งมันเริ่ม calibrate ตั้งแต่เรายังไม่ได้ขับด้วยซ้ำอ่ะเชิญครับเริ่มขั้นตอนที่สาม กดปุ่ม start ให้ไฟหน้าปัดโชว์นะครับ อีกทีครับ อ่ะเดี๋ยวรอมันดับก่อนนะฮะ คราวนี้เหยียบคลัตช์ ค้างไว้อ่ะกด start เครื่องเครื่องยนต์นะครับ โอเค ล็อกเครื่องเดินเบานะครับดูว่านิ่งหรือยัง อ่าถ้านิ่งแล้ว นะครับ ไม่ต่ำกว่านี้อีกแล้วหรือว่าเข็มไม่กระดิกขึ้นลงแล้ว คราวนี้เรามาเปิดแอร์นะครับ เราค่อยๆเพิ่มโหลดให้เขาเรียนรู้ไป นะครับ อ่า จังหวะที่เราเปิดแอร์เนี่ย นะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีการชดเชยรอบสำหรับท่านที่มีปัญหาว่าเวลาแอร์ตัดต่อแล้ว เครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับ ก็ใช้ขั้นตอนนี้นะครับสอนเขาได้โดยการที่ เรากดปุ่มเปิดแอร์นะครับแช่ไว้สัก สิบห้าวิหรือว่ารอจนเขานิ่งจากนั้นปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ถ้ามีปัญหาก็ใช้จังหวะนี้นะครับสอนเขา นะครับ อ่าตอนนี้ ลองเปิดดูครับ เปิดแอร์ จะมีการชดเชยรอบขึ้นมา สำหรับ รถคันนี้ไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้นะครับก็ผ่านจุดนี้ไปส่วนในกรณีที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เราจะ ถัดจากขั้นตอนนี้เราก็จะให้เขาหัดชดเชย รอบเดินเบาในกรณีที่เราค้างเกียร์เอาไว้เหยียบเบรกค้างเกียร์ไว้เช่นเกียร์ถอยหรือเกียร์ดีนะครับแต่กรณีคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดา ขั้นตอนนี้เราก็ ข้ามไปได้นะครับแต่ถ้าท่านที่ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นมาก่อนจะข้ามขั้นตอนเอ่อให้มันเรียนรู้การชดเชยรอบตรงนี้ก็ก็ยังได้นะครับ แต่เป็นว่าถ้ามีปัญหาว่าใส่เกียร์แล้วเครื่องยนต์เดินเอ่อรอบเดินเบาต่ำเกินไปทำท่าจะดับอะไรเนี่ยสอนเขาตรงนี้เลยเหมือนกับตอนที่เราเปิดปิดแอร์เช่นเดียวกันนะครับส่วนในกรณีคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เอ่อประเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ขับนะครับ ใส่เกียร์หนึ่งแล้วออกตัวไป นะครับลากรอบเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับลากรอบออกไปนะครับถึงต้องหาถนนโล่งนิดหนึ่ง ลากรอบออกไปจนกระทั่งโอเคคิดว่าสุดเกียร์หนึ่งพอละไม่ควรจะลากมากกว่านี้แล้วเราถึงเปลี่ยนเกียร์สองจากนั้นก็ขับขี่ตามปกติ ส่วนกรณีที่เป็นเกียร์ออโต้ใส่เกียร์ D นะครับ เมื่อใส่เกียร์ D เสร็จจังหวะรถโล่งกดคันเร่งมิดเลยครับ วิ่งปื๊ดออกไปให้เกียร์เปลี่ยนเองสักเกียร์หนึ่งจากนั้นท่านก็ขับขี่แบบตามปกตินะครับอันนี้เดี๋ยวผมออขอเชิญท่านผู้ขับขี่ดูจังหวะถนนโล่งนะครับใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ลากเกียร์ออกไปได้เลยนะครับ อ่าจากนั้นก็เราก็ขับ ไปตามปกติได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธี shortcut นิดนึงนะครับให้เอ่อ อี ซี ยู นั้นเรียนเรียนรู้ การ เขาเรียกว่าจ่ายน้ำมันหรือแม้กระทั่งไฟเนี่ยในรอบ เครื่องที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็ ทำให้เรารีเซ็ต ขั้นตอนรีเซ็ตตรงนี้จบลงสั้นลง แล้วก็ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ดับเครื่องยนต์มันก็จะเรียนรู้แล้วก็ calibrate ค่าต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองทำดูนะครับสำหรับท่านที่มี ปัญหาเรื่องเอ่อรอบเดินเบาไม่นิ่งแต่ไม่ได้มีพบปัญหา อะไรว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนบกพร่องอะไรเงี้ยก็ลองรีเซ็ตเหล่านี้ดูนะครับหรือบางทีเปลี่ยนแบตเตอรี่มาก็พบปัญหา เอ่อรอบ เดินไม่นิ่งก็เป็นไปได้นะครับขอบพระคุณครับ